สวัสดีทุกคนด้วยตอนนี้เราอยู่กับ Sigma and Lambda Channel แล้วทุกคนน่าจะเชื่อว่าทุกคนน่าจะชอบ Skibidi Toilet เพราะมันสนุกทั้งมันทั้งแบบโอ้เยอะแยะ นะวันนี้เราจะมาดู Skibidi Toilet วันดา 40 EP ก็คือไป 40 41 42 43 44 45 46 47 48 49 แล้วก็ 50 เราจะดู 10 EP วันนี้ โอเค ก็อย่าลืมกดติดตามช่อง Sigma and Lambda Channel ด้วย ไป เราไปเริ่มดูกัน โอ้โห ยิบปี้ จะมีอะไรเนี่ย นี่ เฮ้ย ลอช TV Man ลอช TV Man มาแล้ว โอ้โห สุดยอด ตูมตูมตูมระเบิดกันเลย Skibidi Skibidi Toilet โอ้ TV Man โอ้ยิ้มอีก ยิ้มอีก อ๋อจบแล้ว 41 เฮ้ย อะไรมา หน้าค้างกันให้หมด โอ้โห เปิดตัวมาอย่างเท่ Titan TV Man เรารู้จักทุกตัวแล้ว เอาเร็ว จริงๆ เราดูหมดทุกตอนแล้วแต่ว่าไม่ค่อยได้ดูคลิปเต็มดูแต่วิดีโอ short หรือว่าคลิปสั้นนี่แหละ อันนี้เรามาดูคลิปเต็มกันเลย โอ้โห สุดยอด มีพลังส่องแสงแล้วก็ให้พวก Skibidi Toilet ดึงชักโครกออกไปเองได้นะ ไหนดูดิทำหน้าอะไร น่าจะน่ากลัวไหม โอเค อ่ะ TV Man เฮ้ย Infected Cameraman ป๊าบ ออกไปแล้ว ป๊าบ สวด ว้าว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  สู้กันแบบจริงจังมาก เออ โอ้โห อย่างเท่ เฮ้ย ไม่ได้เหรอ ไม่เข้า อะ แล้วก็วาร์ปหายไป แล้ว เออ เย้ย ตูม โอ้โห โอ้โห ตูมกระจกแตก ไม่ใช่กระจกสิแว่นตาแตก นั่นไททันทีวีแมนอย่างเก่งเลย อะ อะ พูดเลย อ่านไม่ออก เอาแล้วใส่เกาะโอ้โหอย่างเท่ โอ้โหทั้งเสียงทั้งแสง สุดยอดตูมตูม เอา Infected Speaker Man ไททันทีวีแมนทำหน้าอะไร บึ้งทำหน้าบึ้งอ่ะทุกคนไม่เห็น มันเบลอ ตูมตูม145แล้ว โอ้โห ปิว โหบังโอเค เอามาแล้วทีวีแมน ทีวีอะแมนจริงเปล่าโอ้โหแมนจริงแมนจริง โอ้โหเฉาะเข้าไป อย่างโหดอย่างเท่ เบลอ บรา อ่ะ Big Cameraman ตูมระเบิด โอ้โห วิ่งไล่จับ ที่เขาหนีไปใช่ไหม ที่เขาหนีไปเลย Speaker Man เฮ้ย เวคนัมใช่ไหมจำชื่อไม่ออกอ่านไม่ออก เวคคัมอะไรอะจำชื่อไม่ได้เวคนัม Skibidi Toilet ตูม ตูม โอ้โห อย่างเท่ตอน46โอ้โห โอเคมี cameraman อยู่2คน มาแล้วจ้า โอ้โหวิ่งไล่จับกันอยู่ เดี๋ยววิ่งไล่จับกัน เดี๋ยววิ่งไล่จับกันอยู่เอาอัปเกรดจีแมนที่หายมากว่า20เอ้ยประมาณ8มั้ง ไม่รู้แหละแต่ตอนเนี้ยมันใกล้ตายแล้ว แต่ก็ เหลือลำโพงเดียวบ้าบ เอาลำโพงหลุดลำโพงหลุดลำโพงหลุด เอาเร็วจะตายใกล้ขนาดนี้ เอาโดนเฉาะทีวีไปโอ้โห หยุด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 การต่อสู้นี้หยุดหยุดโอ้โหตัวอะไรน่ะ Parasite อะ Parasite Skibidi Parasite ที่มีเฮลิคอปเตอร์ เอาโอ้โห เฮ้ย ผู้สร้าง Skibidi Toilet นี่ คนนี้เลย เนี่ย มาดูตอนที่ 48 ต่อ เอาตู้ โอ้โห ตูม ฆ่าตัวตาย กระโดดไปตายตุยี่กันไปสองคน เอาแล้ว อ้าว อ้าว อันนี้ Scientist Skibidi ไม่ใช่ Skibidi Scientist Cameraman โอเค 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 เฮ้ย ไอเลื่อย ไอเลื่อย ว้าว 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 49 แล้ว เฮ้ย G-Man อัปเกรด G-Man เฮ้ย เมื่อกี้มันเหมือนใส่แว่นตาแล้ว เฮ้ย อันนี้ที่โดนตัดแน่เลย เมื่อกี้ ที่มันถือเป็นดาบคาตานะเลยข้างหลังที่เป็นที่ดูดซ่วมเอ้ย เอายิงแตก เฮ้ย เฮ้ย TV Man มีอาวุธใหม่นั่นน่ะ เห็นปะ นั่นน่ะ เรียบร้อย ตายไปเลย เอาไอ้เลื่อยกลับมาแล้ว เฮ้ย เฮ้ย คอดหัว โอ้โห เหมือน Parasite เลย ไปสิงข้างหลัง กลับมาแล้ว หัวที่ฉันมองไม่เห็นแล้ว หัวบินไป เฮ้ย Skibidi เอาแล้ว warp ไปแล้ว warp ไปกับตากล้อง โอ้ มีคนเต้น เอาเล่นจัดดิสอยู่ เฮ้ย ไอตัวขาดครึ่งท่อนมันอยู่ตรงนี้ อ้าว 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 วะ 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 เดี๋ยว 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 เมื่อกี้ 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 ตะกี้ ตะกี้ เมื่อกี้นะ ใครเห็นขาดครึ่งท่อนตัวนี้แบบ มันคือตัวเดียวกับตอนนั้น แน่นอน 100% มา ไปดูตอนที่ 50 ตอนสุดท้ายของพวกเรา วู้ โอ้ย ตูม ระเบิดตูมตามเลย โย โอ้โห ไฟ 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 ตูม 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 ระเบิดกระตูมตาม เฮ้ย Titan Cameraman กลับมา ว้าว สุดยอด โอ้โห มีค้อนด้วย ตูมอย่างโหด เอ้า ไม่เป็นไร โอ้โห หน้าไหม้กันเลย โอ้โห ใครยิงมา ใครยิงมาไอ้นี่ยิง โดน จับทุ่มเข้าไป อย่างโหด กลับไปแล้ว โอ้ ยอดเยี่ยม ยอดเยี่ยม ก็ถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ช่อง Sigma and Lambda Channel ด้วย วันนี้เป็นไงบ้าง Skibidi Toilet แล้วเนี่ย คือฉากที่ตื่นเต้นที่สุด ที่ไอ้ Titan Cameraman มันกลับมาเนี่ย โหดก็โหด เท่ก็เท่ ดูหน้าเป็นอะไรเนี่ย สงสัยแบบกลัวแล้วหนีดีกว่า สงสัยแบบกลัว เป็นไง บอกแล้ว พี่ Titan Cameraman ของเราอะโหด บอกแล้ว อย่ามาไอ้นี่กับพี่ Titan TV Man เอ้ย ไม่ใช่ TV Man Titan Cameraman นี่เป็นไง เท่มาก อย่างเท่ โอเค บ๊ายบายทุกคน ก็อย่าลืมไปกดตามช่องพี่เขาด้วยนะ บ๊ายบาย